สวัสดีจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเอาของไปให้มานะก่อน เปิดประตูให้หน่อยเถอะ นี่พี่น้อง เวที
เขาไปนั่ง
เปิดออกมาเจอเลย
ซื้อลูกชิ้นเขาไปนั่งซื้อน้ำหงเขาไปพร้อม
ชับ
นะครับเรายาปลาปิ้งที่ไปซื้อข้างใน นะครับ
อันนั้นอะ
มาก่อนเลยนะครับมาทีหลังได้ลืมสำหรับค่ำคืนของวันนี้นะครับของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สมกับการรอคอยนะครับวันนี้นะครับเพราะว่าห้องรอคอยมาตั้งแต่ นะครับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะครับเรื่องไหนเนาะสีหอด26มีนา หอด26มีนานะครับพายุฝนฟ้าคะนองนะครับเฮ็ดให้เราทำการแสดงมาเลย
ไปหรือยัง
เลื่อนมาเป็นวันที่9 เมษายนนี่นะครับ
ย่างแล้วเนาะ
เอาอัดอันตันใจถ้าได้เต้นหน้าห้างเด้
เขาสิขี่รถไปให้มันอันนี้ให้ยางกับย่างข้ามไปดิ
นะครับทีมงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
โอ้บ่
เป็น
มื้ออื่น
ตั้งเวที
พะนาสิไปเฮ็ดธุระก็เลยเพื่อเพิ่นมาอาบน้ำอาบหยังนะ
เพียงรอ แฟนคลับนะครับ รอ FC ทั้งสองฝั่งสองฝ่ายนะครับของ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ของชุมลุงพระพยาบาล นะครับตำบลหมอกนะครับขณะก็มีเธอเลยนะครับ มาถึงแล้วนะครับ
ย่างอ้อมเข้างาน
ไม่ต้องลังเลใจพี่น้องไม่ต้องลังเลใจนะครับ120 บาทนะครับ ทุกที่นั่งนะครับที่แรกเขาว่าจะขาย140 บาทนะครับเห็นพี่เห็นน้องนะครับ ให้ความเห็นใจนะครับ ให้ความสงสารครับทีมงานของชุมนุมโรงพยาบาลตำบลเมานะครับคือพายุเมื่อวันที่ 26นะครับพวกเขาเห็นใจท่านด้วยกัน
โอ้ย ลืมเอาเงินมาบ่ได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย
นะครับก็เลยลดพิเศษนะครับวันนี้120 บาททุกที่นั่งครับ
ว่าจะมาหาซื้อเนื้อกินเข้าไปให้เพิ่นนำลืมถือเงินมาบัดนี้
เรียนเชิญครับ 120 บาททุกที่นั่งเลยนะครับวันนี้ไอ้ตัวบทตามรถเจ้าผมมาอยู่ซอยเจ้าเริ่มยืน
อะไรจ๊ะ
เดินเข้าไปเล่นได้ปะ ผมมานอนน้ำเจ้าเด้อ
บ่น่าสิได้มันก็รีสอร์ทเพิ่น
ผมลืมคิดพ่อตัว เจ้าหัน สินอนอยู่นี่เด้โอ้ขอบคุณครับขอบคุณนะครับที่เห็นใจ
อ๋อขอโทษจ้ะ
ขอบคุณผู้ช่วยเทียนนะครับ
ตื่น
วันนี้ให้เครื่องดื่ม
โอเคพี่น้องเดี๋ยวเราออกมาต่อกัน ทางนอกนะพี่น้องเดี๋ยวเอาของเข้าไปให้น้องก่อน
นัดกันอยู่ไสนัดกันอยู่สางดีว่าเด้
พี่น้อง วันนี้เขาก็ออกมาหอทางนอกแล้วเขาก็สิมาหาแนวกินก่อน
ระวังสางเด้อน้องสาลาเด้อนะครับเชิญครับ ทีมงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับมื้อนี้ทำการแสดงนะครับ
หาแนวกินกับพี่น้องมียังกินมาแล้ว แต่ว่าที่เด็ดๆคือเจอร้านส้มตำหนึ่งร้าน ส้มตำร้านหนึ่งแล้วอาจจะเป็นหมูปิ้งนี่ก็ได้พี่น้อง โอ้ไก่ทอด
มีนะครับบัตร120 บาทนะครับ ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลหนองเมาจัดให้นะครับวันนี้นะครับ พื้นที่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับบัตร120 บาทนะครับทุกที่นั่งนะครับมาหอดมาถึงแล้วเด้อนะครับอีพออีแม่
พี่น้องเขาก็กำลังเดินทางมาพี่น้อง
นะครับแฟนเพลงแฟน ครับนะครับของสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับวันนี้เรียนเชิญครับนะครับบัตร120 บาทนะครับสมกับการรอคอยเฮานะครับ วันนี้นะครับเฮารอคอยมานะครับเป็น2 เดือน3 เดือนนะครับ ก็เพราะมือนี้มือเดียว นะครับผมมีฟ้ามีฝน นะครับสำหรับ
สำหรับพี่น้องเดี๋ยวเราไปต่อกัน อีก
ขอต้อนรับ
คลิปหนึ่ง
นะครับอบต.สมยง
สวัสดีจ้าพี่น้องอันนี้ เฮากะอยู่ห้องพี่น้อง นี่ อยู่ห้องเฮ็ดหยังติพี่น้องเฮ็ดมาลัยเซอร์ไพรส์ให้น้องมานะ ทำอะไรเซอร์ไพรส์ เดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวแม่ๆเพิ่นสิถามหลายคนว่าอาแคทอาพลอยไปไสคือบ่เห็นไปหาน้องก็คือห้องพักอยู่ใกล้งานพี่น้องก็คือจั่งที่แคทถ่ายให้เบิ่งว่าห้องตรงข้ามกับงานก็เลยกลับมาเฮ็ดมาลัยอยู่ห้องเพราะว่าพื้นที่มันเรียบมันจะเฮ็ดง่าย เพราะว่าอยู่หม้องน้องอยู่มันเป็น ไร่นา แล้วเหมือนแบบฮอยรถไถจั่งซี้เนาะพี่น้องมันเป็นขั้นเป็นขั้นพื้นมันบ่เรียบก็เลยกลับมาเฮ็ดอยู่ห้องดีกว่าสะดวกสบายดี ทำอะไรเซอร์ไพรส์ด้วยน้องจะไม่ได้รู้ด้วยว่าเป็นทรงไหนอะไรยังไง ฮะ อะไรอ่ะ เพลงหนัง จะสิติดบ่โอ้หน้าคือใสดีแท้ ใสบ่พี่น้อง โอเคเดี๋ยวสิพากัน นี่เดี๋ยวแคทขอตั้งกล้องไว้ก่อนเลยพี่น้อง เห็นบ่ เพราะว่าบ่ได้เอาอัน ขาตั้งกล้องอยู่รถมาเนาะพี่น้อง ไรคุณ อันนี้ก็ไปเอาของเอาหยังไปให้น้องแล้วล่ะจ้ะแม่ เอาของเอาหยังไปให้น้องแล้วแล้วก็ไปซื้อแนวกิน ซื้อข้าวซื้อแนวกินมาให้เพิ่นแล้วก็เลยกลับมาเฮ็ดมาลัยอยู่ห้อง อันนี้20ตัวเอง ตัวเองเขาขอดูแบบมาลัยน่ะ มาเอามาพี่เอามาให้พี่น้องเบิ่ง
ไม่ให้ดู
ว่า เอาแล้วให้ดูว่าเราจะทำคือบอ
ไม่ ไม่ให้ดูเหมือนเดิม
มาทางมา อันนี้จะทำยังไง
ไม่รู้เหรอนับก่อน
อันนี้มัน1,000 50ใบ อันนี้30ใบ
30ใบไม่ยากหรอกทำอันนั้นให้มันได้รูปทรงก่อน
ไม่แล้วตัวนี้ล่ะ ซีเฮดใส่ตรงไหน ตัวแบงค์50
50ใบมัน5,000ไม่ใช่เหรอ
50ใบ มากี่พัน
นับดี
โอบูแมนหนึ่ง 2,500ปะหรือเท่าไหร่200 300 4 5 6
2,500
เออ 2,500
อันเนี้ยมัน100ใบอะเนี่ย มันจะพอเหรอ
2,500 นั่นแหละถึงถามไงว่าจะทำไปทรงไหนเพราะว่ามันมีสองแบงค์
ทำจริงมันต้องได้ ใจกลางก็ไม่ต้องทำเลย
อันนี้จะพอไหม อันนี้คงไม่พอหรอกมั้งเนาะ
ช่องเมล็ดกาแฟไทยคุณภาพผ่านกระบวนการอโรมารีคัฟเวอรี่ตามแบบฉบับเขาช่อง เขาช่องรสแท้กาแฟไทยความภูมิใจที่เป็นหนึ่งเดียวกัน ขอแนะนำสูตรเอสเปรสโซ่โรสสายเข้มต้องลองนะคะ
จะสิคือบ่คือเลยพี่น้อง แตงกดหน่อย
ขอบใจ
ทำไมไม่ดื่มแล้วคะ หรือว่ากลัวโดนวางยา
สิตา ถ้าคุณไม่พอใจผมเรื่องสร้อยเนี่ยนะ
ฉันไม่ได้ไม่พอใจนะคะ แต่ฉันคิดว่าคุณต้องมีอะไรมากกว่านั้น
ผมก็แค่ให้ของขวัญวันเกิดว่าที่ภรรยาคนใหม่ก็เท่านั้น
ต้องมีอะไรมากกว่านั้น
อะไรพี่น้อง
ผมว่าช่วง
จะใส่เดี๋ยวแคทขอตัวเฮ็ดมาได้ก่อนคลิปนี้แคทขอฝากไว้สำหรับคลิปหน้าพอกันไหมจ้า อันนี้ก็มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งว่ามาแอบทำมาลัยเซอร์ไพรส์อยู่ห้อง นี่จ้า